เอาใบหนึ่งครับ น่ะ ให้ว่าเออ มันก่อน เอาบ่คือบ้านคือเมือง
พ.ศ. ประตูโค้ง
คักแน่เนาะ
จ้ะ 47
47
ตอนหน่อย คือเอาตัวนี้ คนมา
โอ้ จะเจอกล้องมาเจอคนเลย
ด้วยบุญบารมีเนาะ ขององค์ปู่ชีปะขาวเด้อลูก จ้ะ ได้มาโปรดภายชาวโลก ถามว่าสิได้สร้างประตูโค้งแล้วบ่แม่น งวดนี้แล้วบ่แม่นลูก แล้วอยู่เด้อลูกเด้อ
จ้า
แล้ว ถามว่าลูกหลานสิได้มีบุญร่วมสร้างนำกันมีบ่เด้อ ถามว่าคนนั่งอยู่นี่มีผู้โชคดีบ่แม่นบ่ลูก มี มีเด้อลูกเด้อ
สาธุ สาธุปู่
ได้ร่วมสร้างร่วมแปลงกันเด้อลูกเด้อ ลูกหลานอยากได้โชค อยากได้ลาภ อยากได้โชคได้หมานแม่นบ่ลูกเนาะ
จ้าปู่
อยากให้ปู่ ตาบอกแล้วลูกเด้อ สิมีคนได้รางวัลใหญ่เด้อลูกเด้อ
สา
งวดนี้สิมีคนได้รางวัลที่หนึ่งเด้อลูกเด้อ สิได้มาเป็นเจ้าภาพลูก สร้างแดนนรกแดนสวรรค์เด้อลูกเด้อ บ่โดนดอกลูก จักหน่อยก็ได้สร้างแล้วลูกเด้อ ถามว่าสิได้เริ่มต้นสร้างเร็วๆ นี้บ่ แม่นลูก เร็วๆ นี้เด้อลูกเด้อ เป็นงวดนี้ล่ะลูก
สาธุ สาธุ
เป็นงวดนี้เด้อลูกเด้อ เป็นงวดที่ 37 เด้อลูกเด้อ
37 เนาะ สาธุ สาธุ
เอ้า ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม ฮัลโหล
สาธุ สาธุ
ฮัลโหล ได้ยินเสียงปู่ตาไหม ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม ฮัลโหล คุณน่ะ โอ้ย แอคโคมาดังดี ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม รับทราบ ทราบแล้วเปลี่ยน คักแน่เนาะ รับทราบ ทราบแล้วเปลี่ยน ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม รับทราบ ทราบแล้วเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นหยังพอ เปลี่ยนเป็นตัวไหน รับขันห้ากันแล้ว จังหวะ ไม่มอง เดี๋ยวอยากเว้าหลายพอ วันนี้มองแต่มื้อเช้านี่แหละ บัดนี้นิมนต์เว้าแล้วพอว่าแต่ว่าหันนิมนต์เต้น ถ้าเต้นพอเท่ว่ะ
จ้า เท่
เห็นท่าเต้นพอว่ะ
เห็นอยู่
โอ้ ว่ามันธรรมดานะ ท่าเต้น โอ้ น่ะ ชูมือคุณเนี่ย ข้างละนิ้ว ข้างละนิ้ว อ้าย คักแน่ จังไหนจังได้ท่าเต้นใหม่กันนะว่ะ แปลกเด้อ อีนางกองกอง
ปู่ไปเลียนแบบใครปู่
เออ บ่ได้เลียนแบบผู้ใดดอก พ่อกะเท่ของพ่อ นอกจังสิ เฮ็ดดีเด้อ ผัดเต้นจัง ท่าเต้น มาตรฐานเนาะ มาตรฐานท่าเต้น บักเสียเอกคือต้องเบิ่งเด้อ ท่าปู่ตา ชูมือว่าซั่น ข้างละหนึ่งนิ้วเนาะ อ้าว ข้างละหนึ่งนิ้ว มันเต้นง่ายกว่าแนวอื่นหลาย บาดใดแท้พ่อสิบ่เฮ็ดกำกำปานดอก พ่อสิเฮ็ดจังซี่ มันสิคือนักมวยมันว่า จ้า คันเฮาเต้นกันมันคือนักมวยเด้อ
จ้า
คันเฮาชูมือขึ้นเท่ไร จำไว้นะคุณนี่ จำไว้นะคุณ คือเฮาจดจำไว้จังซี่ ท่าเต้นเท่คัก คักแม่เนาะ
เต้นได้ง่ายพร้อมเนาะปู่
เต้นง่ายแล้วผู้ใดก็ชูได้ชูมือนี่เห็นไหมอันนี้ก็หนึ่งนิ้วอันนี้ก็หนึ่งนิ้วว่าได้เต้นยากเต้นท่าเทาเทาแก้แก้ก็เต้นได้
เต้นได้
น้องน้องน้อย
เต้นได้ก็บ่เท่คือปู่เด้
กับเบิ่งพอเลยเบิ่งหุ่นพอใช้กันแล้วเท่ก็รอบกันเนี่ยชุดกับชุดไหมบางลูกงามบ่
ค่ะงามปู่
ไปเรียกเอากับมือเลย
ชุดก็งามเต้นก็เท่ปู่
ลูกหลานชื่อผ่าให้พ่อพ่อไปเลือกเอาอยู่ในร้านงามบ่
งาม
คักเนาะเต้นเท่อะไรนะได้ค่าไหมงวดนี้ไม่ทางได้ค่าไหมแท้จำไว้นะกุยไปเต้นลูกหนาไว้ที่เขาถือว่าตีที่พ่อว่าทำที่นาเขาหันใจเขาตีก็ชู้อีกนึงไปท่าเต้นถ้าชู้นิ้วเดียวเขาว่าคือจังมึงเด้อมึงเด้อจำไว้เด้อว่าต้องเฮ็ดของมือเขาจังว่าตีรู้จักว่า
จ้า
ต้องชูแบบนี้เท่ดีเขาว่าเรื่องท่าเต้นนั่งบ่ท่านเบาอย่างวันที่17อยู่มือนี่เป็นมือฉันวันดีวันที่17วันใดโชคได้ราบได้โชคได้หมานหายเงินไหลน่องหายทองไหลมากิจการงานกับที่จะเริ่มก้าวหน้าเฮ็ดอีหยังว่าสมพ่อไรก็หายไรเฮ็ดอีหยังว่าสมพ่อรวยก็หายรวยหายโชคหวยวันที่17คือหูทุกคนเงินโดนกระเป๋าหายเงินไหลน่องหายทองไหลมาคักบ่บ่
สา
ตีกระเป๋าไว้อ้ากระเป๋าไว้
ปู่ที่กระเป๋า
อ้าไว้อ้ากระเป๋าไว้ทุกคนต้องร่ำรวยทุกคนต้องได้
สาธุสาธุ
ได้ทุกผู้ทุกคนแล้วลูกเด้อท้ายอยู่
จ้าปู่
ขององค์ปู่ชีปะขาว ได้ร่วมท่า
จ้าปู่
หอระฆังหอระฆังกะเช็คถึงสมบูรณ์ร่วมช่างโบสถ์กะเช็คถึงแล้วก็พระอยันตราคราชและสุโกธานาคราชองค์ละเกตเสียงเกตเสียงเกตเสียงเรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์พร้อมทั้งพระถังกระจายพระถังกระจายองค์ไงไงพุ่งไงไงให้ลูกหลานชาวโลกได้กินทั่วกินถึงกระจายไปทั่วโลกแล้วลูกเราได้เฮ็ดได้ถังประตูโค้งประตูโค้งร่วมทางปีพศ2565ปีพศ2565ได้สร้างเสร็จสิ้นพศ37โอ้ย37อวยหน้าอวยหลังอวยหลังแล้วก็อวยหน้าพศ37จะเงี้ยไหม
ได้ยินปู่
ข้าจังทันบ่เทบ่ทิ้งเฮ็ดทำมันแล้วมันทัวพศ37พ่อไม่ท้องโตตึงพศ37ก็ไม่ท้องตัวฉันตัวพศ37 ดังทางเขาก็ว่าพ่อถอ537ทำตัว เขาถือว่าพ่อถอ37ใช่ไหมไม่ว่าอีนั่งกองกอย
จ้าปู่
พระการขี่ได้ แต่ยังว่าพระทั้งกระจายมึงละพ่อพ่ายไปอยู่เลย ถึงแปดพระองค์
ครับผม
ไปร่วมให้พ่อ ให้ลูกให้ร้านโพดผายข้าวโลก ให้ไปเทศไปถังประตูโค้งพ่อถอ37 พ่อถอ37 ปู่ทั้งกระจายก็เราประทานพรว่า งวดวันที่ 17ใช่ไหม
ครับผม
งวดวันที่ 17ใช่ไหม ว่าสั่นเพิ่นว่า งวดวันที่ 17ใช่ไหม 17ใช่ไหม ว่าสั่น แม่นโยว่าสั่น
จ้า 17
กระท่อมอ่ะ
จ้า
จะถือว่าหยังหลาย เจ็บคอ
จ้า
เจ็บคอ เท่านั้น บ่เว้าหลายหลายครั้ง อันข้างนี่ได้พอ แล้วแต่ ถ้าเต้นพ่อก็แล้วแต่เนาะ ผู้ใดอยากเลียนแบบก็ไปเฮ็ดนำตัว แม่นบ่ อีนั่นกองกอย
จ้า
มันยากหยังกับท่าเต้นพ่อ งวดนี้พ่อได้ท่าใหม่ พ่อก็คือจังซี่ ก็แล้วแต่เนาะ
จ้า
แล้วแต่ผู้ใดสิเลียนแบบเนาะ
จ้า
แล้วแต่ผู้ใดสิทำเพี้ยนเลียนแบบเนาะ บ่ทำเพี้ยนเลียนแบบก็แล้วแต่ สิเอาท่าเจ้าของก็เอา สิเอาท่าพ่อก็เอาเนาะ
ครับ
บ่เว้ายากเลย มีแค่นั้น
จ้า
ไม่อีกว่าพอ no ฉันนำบัตรผ้าสบายเบิด ว่า